ไปดูเรื่องราวสลดของคุณยายอายุ เจ็ดสิบสอง ปี แกเสียชีวิตในสภาพที่หน้าเนี่ยไปคว่ำอยู่ที่อ่างผสมปูนน่ะ
ครับ
แล้วคิดว่าคงคว่ำอยู่ในสภาพนั้นแล้วไม่มีใครเห็นสุดท้ายขาดใจตายนะคะ
อืม
กลายเป็นเรื่องเศร้าเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้ ก็ต้องไปดูกันในจุดเกิดเหตุนะคะ ก็มีการไปชี้ให้ดูว่าตรงนี้แหละ
คือพาดอยู่บนขอบ
มีการพบศพของยายนะคะ ที่แกไปล้มลักษณะคว่ำหน้าอยู่
บนขอบอ่างเนี่ยนะพี่
คนที่ไปชี้คือนายวินัยอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นเพื่อนบ้าน นี่นี่นี่มาดูกระบะผสมปูนอันนี้ เพราะว่าช่วง สิบเอ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาวันเกิดเหตุน่ะพบศพนางระเบียบอายุ เจ็ดสิบสอง ปี เสียชีวิตในสภาพนอนคว่ำหน้าหัวนี่จมไปในอ่าง ก็เลยโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า และตำรวจสภ.หนองกลับ ให้มาตรวจสอบที่บ้านพักอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ตอนนี้คือบ้านเขาอยู่ระหว่างซ่อมแซมอยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นอ่างปูนอะไรก็อยู่เป็นเป็นปกติของบ้านที่ซ่อมแซมอะนะคะ นางวาสนาเป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตเล่าว่าเมื่อช่วงราวๆ แปดโมงครึ่งแม่เนี่ยยังได้มาเรียกให้ไปเก็บยางพาราอยู่เลย พอไปเก็บเสร็จก็เข้าไปพักผ่อน ครั้งสุดท้ายเห็นแม่นอนเล่นอยู่ที่ศาลาหน้าบ้าน พอช่วงสายๆ อ้าวเพื่อนบ้านมาเรียก มาดูเร็วดูเร็วแม่เสียชีวิต ซึ่งปกติเนี่ยแม่ก็เป็นคนแข็งแรงดี นะคะ แล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าแม่คงจะไปสะดุดล้ม หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นลมแล้วหน้าคว่ำลงไปในนั้นค่ะ
ปกติแกจะนอนเนี่ยแกอาจจะเดินเข้าไปกินน้ำบ้านหรือจะไปเข้าห้องน้ำไม่รู้อ่ะพ่อตัดยางมาหลับอยู่ในบ้าน
ครับ
เออพอดีเจ้าเสียงเจ้านั้นก็เห็นนะเขาก็เรียกหน้าเขาขมำลงไปในอ่าง
อ๋อ
สามร้อยสี่ร้อย
เหตุเกิดตอนกี่โมงครับพี่
เกิดกี่โมงไม่รู้แต่เห็นกันตอนสิบเอ็ดโมงกว่า
อ๋อตอนมาเจอในสิบเอ็ดโมงแล้วแต่ว่าไปตกตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
เพราะตอนแปดโมงเขายังไปเรียกพี่มาเก็บยางอยู่เลย
อ๋อ
แต่
ปกติคุณป้าท่านก็แข็งแรงดีใช่ไหมพี่
แกก็เดินได้คล่องแกก็ช่วยเหลือตัวเองได้
ชันสูตรศพเบื้องต้นเนี่ยนะคะไม่พบบาดแผลตำรวจจึงสันนิษฐานว่าด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะคะขณะผู้เสียชีวิตเดินผ่านอ่างผสมปูนที่ตั้งเอาไว้อาจเป็นลมแล้วล้มหน้าคว่ำลงไปในนั้นไม่มีใครเห็นจึงเสียชีวิตคือถ้าเกิดว่าเป็นอุบัติเหตุการเดินสะดุดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะว่าอ่างผสมปูนเนี่ยไม่ใช่อ่างที่ว่าสูงอะไรอย่างเงี้ยถ้าคน
ค่ะ
ครับ
แบบมีสติเนี่ยล้มปุ๊บช่วยเหลือตัวเองได้แต่อันนี้เป็นไปได้อย่างที่บอกคืออาจจะเป็นลมอะไรล้มแล้วล้มเลยแล้วก็แบบ
ค่ะ คือหมดสติไปแล้วก่อนที่จะหน้าจุ่มลงไปในน้ำ
ตรงนั้นเลย
อย่างงี้นะ
อ๋อค่ะ
สูงประมาณสักศอกหนึ่งได้ไหมเนี่ยนิดเดียวเองนะครับ
ค่ะใช่ อืม ค่ะ
อย่าไปประมาทนะ น้ำน้อย
ฮะ
ๆ นี่ก็เป็นเหตุให้คนตายได้เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
นะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ